สวยน่าดูเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เคโกะค่ะ ขอฝากตัวด้วยนะคะ
น่ารัก
คาวาฮาระ เคโกะ เคโกะเด็กสาวชาวญี่ปุ่น อายุ 14 ปี ลักษณะเด่นของเคโกะถ้าดูตามภายนอกก็คือธีมเป็นสีชมพูก็คือไว้ผมยาวสีชมพู ชุดก็สีชมพู ลักษณะนิสัยของเคโกะก็คือจะเป็นเด็กที่น่ารัก ร่าเริงแต่กล้าหาญดูเป็นคนโผงผาง ปากไม่ค่อยตรงกับใจ แล้วก็เป็นคนที่ซื่อตรงกับตัวเองไออาการปากไม่ตรงกับใจแล้วถ้าเป็นอนิเมะญี่ปุ่นจะหมายถึงพวกซึนเดเระไอพวกปากอย่างใจอย่าง บางทีก็ทำกริยาท่าทางที่ดูเหมือนไม่น่ารักออกมาสักเท่าไหร่ แต่ก็มีบางคนชอบนะครับสไตล์ซึนเดเระแบบเนี้ย บางคนก็อาจจะคิดว่าน่าหมั่นไส้ไปสักหน่อย เคโกะเป็น recall ระดับ AR การ์ดหลักๆของเธอใช้ก็คือ เผ่ามีปีกที่เห็นตัวเก่งใช้เป็นประจำก็จะมีเทอราโนดอน อนูร็อก แล้วก็มีพวก แรมโปลิงคัตประมาณนี้ก็คือเหมือนจะเน้นเป็นเผ่าพวกมีปีกซะเป็นส่วนใหญ่ เคโกะย้ายมาที่ประเทศไทยมาอยู่กับคุณอาของเขา คุณอาก็คือชื่อคาวาฮาระมิซึโฮะ เคโกะเนี่ยจะมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าโยโกะ เคโกะนี่จะมีประเด็นกับโยโกะก็คือ มีเรื่องไม่ลงรอยกับที่บ้าน จึงไม่น่าจะใช่เรื่องไม่ลงรอยอะไรกันหรอก น่าจะเป็นเรื่องขาดความเข้าใจไม่ได้คุยกันดีๆ คิดเองเออเองประมาณว่าที่บ้านไม่รักหนู ไปโอแต่โยโกะ ไม่สนอกสนใจเคโกะเลย น้อยเนื้อต่ำใจทำตัวเองก็หนีออกมาจากบ้าน เคโกะเห็นน้องสาวประมาณแบบได้ดิบได้ดีกว่าตัวเองก็อาจจะทึกทักเอาเองว่า เฮ้ยไม่ได้ ถ้าฉันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้เป็นตัวแทนทีมญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างแน่นอน ต้องหาความท้าทายใหม่ ก็คือย้ายออกจากญี่ปุ่นมาเข้าโรงเรียนประเทศโลกที่3อย่างประเทศไทยประมาณแบบยังไงก็คงได้เป็นตัวแทนแน่นอน แต่จริงๆก็คงไม่ใช่เหตุผลหนึ่งของเคโกะก็คือแอบชอบฟิลแอบประทับใจ อาจจะเหมือนเคยเห็นการแข่งขันของฟิลมาก่อนครั้งหนึ่งคงจะไปสืบเสาะหาข้อมูลอะไรบางอย่างแล้วรู้ว่าฟิลย้ายมาเรียนที่ประเทศไทยบังเอิญซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับทัศสรุปนี่มันยังไงเนี่ยย้ายตามผู้ชายมาหรือไงเนี่ยเคโกะนี่มัน stalker ดีๆนี่เอง เคโกะย้ายมาโรงเรียนที่เมืองไทยวันแรกก็มีเรื่องราวที่ต้อง duel กับทัศเคโกะกับทัศเดินชนกันแล้วก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยจนถึงมีการท้าดวลท้า duel กัน เคโกะนี่จะมีคำพูดติดปากเวลา duel ก็คือ
งั้นฉันจะแสดงให้เห็นว่าพวกที่อยู่บนพื้นดินน่ะทำยังไง ก็เอื้อมไม่ถึงฟ้าหรอก
แล้วก็โดนแบบนี้เข้าไป งับ ก็ผลปรากฏว่าทัดเป็นฝ่ายชนะไป แต่ก็รู้สึกว่าเคโกะก็ได้ร่วมลงแข่ง DBWC รอบคัดเลือกประเทศไทยด้วย แล้วก็เข้าถึงรอบชิง รอบชิงรู้สึกจะเป็นรอบที่พบกันหมด เคโกะก็ได้ล้างตาเอาชนะทัด สุดท้ายเคโกะก็ได้เป็นตัวแทนของทีมไทย เพื่อลงแข่ง DBWC ชิงแชมป์โลก แมตช์แรกที่เคโกะลงแข่งก็คือ tag team duel กับบ๊อบบี้ แล้วก็แพ้คู่ของลูทีน่ากับจอห์นสมิธ แต่ผลการแข่งขันรอบแรกทีมไทยก็ผ่านมาได้ แล้วก็ไปเจอทีมญี่ปุ่นในรอบต่อไป ซึ่งก็เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิต เคโกะก็ต้องมาเจอกับน้องสาวของตัวเองก็คือโยโกะ แต่ก่อนหน้าเกมนี้จะเกิดขึ้น ก็มีประเด็นที่ทำให้เคโกะกับโยโกะมีเรื่องผิดใจกันอีก ประเด็นครั้งนี้ก็คือโยโกะตั้งใจจะไปหาเคโกะที่อพาร์ตเมนต์แต่ว่าไม่เจอ แล้วโยโกะก็ไปเจอกับทัศแทนอะไรอย่างเงี้ย ท้ายที่สุดก็คือเกิดเรื่องเข้าใจผิด เคโกะเห็นโยโกะมากับทัศนี่ก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันจนผิดใจกัน เคโกะคงเข้าใจผิดคิดเองเออเองอีกแล้วตามสูตร นึกว่าโยโกะไปเดทกับทัศมาเห็นมาด้วยกัน แล้วเคโกะก็คงประมาณหึงไอ้ผู้ชายอย่างไอ้ทัศนี่แหละ ก็เลยทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกครั้ง ครั้งนี้ถึงกับมีการหลั่งน้ำตา ดราม่าอีกแล้ว
เธอต้องการแบบนี้เองสินะ ถ้าอยากเป็นศัตรูกับฉัน ก็เตรียมตัวรอวันแข่งได้เลย
แล้วพอเข้าสู่การแข่งขันที่ทีมไทยเจอกับทีมญี่ปุ่น คู่ของเคโกะเจอกับโยโกะ ซึ่งเคโกะก็เป็นฝ่ายชนะ ในระหว่างแข่งขันก็มีการเดิมพันกันด้วย ถ้าประมาณแบบเคโกะแพ้ก็ต้องกลับไปญี่ปุ่นพร้อมกับโยโกะ แต่ผลก็เป็นใจให้กับเคโกะครับ เคโกะก็คือชนะไป หลังแข่งขันทั้งคู่ก็ได้มีการพูดคุยกัน ก็เริ่มเข้าใจกันขึ้นมาบ้าง แล้วท้ายที่สุดก่อนที่โยโกะจะกลับญี่ปุ่นก็คือเขาได้ฝาก deck การ์ดของไดโนการ์ดนี่แหละ น่าจะเป็นเผ่ามีปีกที่เป็น starter deck ที่โยโกะกะว่าจะเก็บไว้เล่นด้วยกันอีกครั้ง แล้วในกล่องของ deck การ์ดนี้ก็มีจดหมายน้อยเขียนไว้ ประมาณแบบอธิบายเรื่องราวอะไรต่างๆ เพื่อปรับความเข้าใจ เคโกะก็สำนึกได้ครับ ว่าจริงๆแล้วทุกคนก็รักและเป็นห่วงเคโกะตัวเธอเองอยู่ การ์ดสำหรับตัวแทนทีมไทยที่เธอได้ก็คือการ์ดกินนารีไมมัตเป็นการ์ดที่เธอได้เอาออกมาใช้ในการ duel จริงในการพบกันระหว่างตัวเคโกะกับน้องสาวของเธอก็คือโยโกะ แม้ว่ากินนารีไมมัตจะเป็นการ์ดเผ่าสองขา แต่มันก็มี skill ที่น่าใช้แล้วก็ทำให้เคโกะจัด deck ใส่การ์ดใบนี้เข้ามาด้วย แล้วพอถึงช่วงแข่งขันรอบชิง DBWC ที่ทีมไทยต้องเจอกับทีมแอฟริกา Keiko ยังไม่ได้ลงแข่งเลยด้วยซ้ำก็เกิดการยึดสนาม มีล้มการแข่งขัน Keiko ก็ถูกจับไปไว้ที่วิหารโบราณ ถูกทำให้เป็น Lost Recall ก็คือโดนล้างสมองถูกใช้ประโยชน์ภพทัศน์ก็เลยต้องเข้ามาช่วยเหลือ ทีมไทยที่ถูกจับมาก็รวมทั้ง Keiko ด้วย รู้สึกว่าคนที่เข้าไปช่วย Keiko จะเป็นอัญญา อันนี้เกือบลืมพูดถึงไปเลย อัญญาเนี่ยแทบจะเป็นคู่กัดอีกคนหนึ่งของ Keiko เลยก็ว่าได้ เหมือนเป็นฝาแฝดของ Keiko ขึ้นมาอีกคนก็คือพวกแบบปากไม่ตรงกับใจปากจัดเหมือนกันนะ คือมาปะทะกัน แต่ก็มีอยู่แมตช์หนึ่งนะที่ทั้งคู่ได้ duel ร่วมกันก็คือตอน4ซีซั่น2หรือเปล่า คู่ดวลคู่ไอดอลนะถ้าจำไม่ผิดก็คือทั้งคู่ก็ได้ร่วม duel ด้วยกัน ก็เหมือนจะเป็นเพื่อนกันที่ดีอยู่ในท้ายที่สุด เพราะว่าอัญญาก็ได้เข้าไปช่วย Keiko จากวิหารโบราณ ในตอนจบของซีซั่น2ตอนจะเลื่อนชั้นเทอมใหม่ก็คือ Keiko ก็ได้กลับญี่ปุ่น ได้กลับบ้านไปหาครอบครัวของเธอ สุดท้ายแล้วก็ ถึงจะมีเรื่องเข้าใจผิด เรื่องไม่เข้าใจกันกับครอบครัว แต่เธอก็คิดได้ครับ เป็นเด็กดีก็คือต้องกลับบ้านไปหาพ่อแม่ หาครอบครัว ครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปของ Keiko ซึ่งเป็นคนสุดท้ายของ ตัวแทนทีมไทยทั้ง 5 คน อันนี้ผมก็คิดอยู่นะว่า จบจากตัวแทนทั้ง 5 คนนี้จะทำตัวละครตัวไหนออกมาดี แต่ก็ติดตรงที่ว่า เอ๊ะที่ทำไปทั้ง 5 คนนี้ ยังไม่มีใครยอดดูถึง 1,000 วิวเลย เอาเป็นว่าถ้ามีใครสักคนใน 5 คนนี้ถึง 1,000 วิว แล้วก็ผมก็จะทำอาจจะทำต่อไปก็ได้สำหรับการแนะนำ character นี้ ก็ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากจะดูการแนะนำ character ตัวต่อไปก็ช่วยกันดูบ่อยๆ ก็แล้วกันครับ ให้ถึงพัน <laughs> เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ